ปุ๊บนะครับ เราจะเปลี่ยนสถานะมันจากคนร่ำรวยนะครับ เขานินทาเขาคุยกันทั่วประเทศว่า นี่แหละที่เป็นเหตุผลเอาไว้เลยนะ ปักติดข้างฝาไว้ ถามว่าปักไว้ทำไมเขาบอกว่าเดี๋ยวแกรอดูเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาล
ท่านสมศักดิ์เทพสุทินครับ
พี่น้อง วัดเกาะท่าทองที่เคารพรัก เนี่ย เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ การที่คนมีความรู้ความสามารถมีความ รู้ที่เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจค้าขาย เขาสามารถช่วยพี่น้องได้และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บ้านเราเนี่ย ปลูกยาสูบ ผมว่าน้องโบเนี่ยไปเป็นผู้แทนราษฎรและจะเอาเรื่องยาสูบเนี่ย ไปช่วยกันพูด กับดร.พันศิริ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บ้านเราเนี่ย ปลูกยาสูบผมว่าน้องโบเนี่ยไปเป็นผู้แทนราษฎรและจะเอาเรื่องยาสูบเนี่ย ไปช่วยกันพูด กับดร.พันศิริ บางปีก็ราคาไม่ดี บางปีก็ ถูกลดโควต้า แต่เป็นปีนี้พี่น้องมีความสุขใช่ไหมครับ เกี่ยวกับยาสูบไร่หนึ่ง400 กิโล เอาง่ายๆเราได้70 บาท ผมได้มีโอกาสประชุมกับสมาคมไร่ยาสูบสุโขทัยเมื่อวันที่ 29 นี้ผ่านมา พี่น้องชาวไร่ยาสูบก็มีความเดือดร้อน ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า แต่ปีนี้ก็บอกว่ามีความสุขแต่ปีหน้าประเด็นที่จะตามมา การผลิตยาสูบเนี่ยมันต้องมีส่วนผสม ที่เขาเรียกว่า เบนเอายามาผสมปนกันให้มันมีกลิ่นหอมรสเย็นอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยแต่ว่า เพราะในเรื่องของประกาศ ห้ามไม่ให้เอา ส่วนผสมอย่างอื่นมาเป็นยาสูบเนี่ย เวลาเขาจะประกาศเนี่ยเขาต้องเอาเข้าคณะรัฐมนตรี ถ้าเรารู้ทำให้พี่น้องมีผลกระทบ
เที่ยวนี้พี่น้องดูครับ ถามจริงๆพี่น้องนโยบายที่พี่น้องได้ยินมาเนี่ยมีพรรคใด ที่โดนใจพี่น้องเท่าเพื่อไทยไหมครับ ดังๆครับมีไหมครับ โดนใจแล้ว ชัวร์แน่ๆว่าเขาทำได้แน่พรรคอะไรครับพี่น้อง พี่น้องครับ ผมได้ยินว่าวันที่ 14 เขาจะร่วมกัน ใช้ปากกากากบาทและเปล่งเสียงพร้อมๆกันทั้งประเทศว่า เลือกเพื่อไทย แลนด์สไลด์ ประเทศไทย เปลี่ยนทันที